สำหรับกิจกรรมในวันนี้การแข่งขันตูปะสุตงรอบชิงชนะเลิศ
ปรากฏว่า ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับมีทั้งจังหวัดยะลา นาราธิวาส สงขลา
สิบเอ็ด ทีมด้วยกัน
ตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย
เราจะเริ่มการแข่งขันหนึ่งชั่วโมง
เหมือน MasterChef Thailand เลยพอมาเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ
ใส่ใจเราได้ทำเต็มที่ในแบบของเราแล้ว
ที่มาวันนี้คือลูกเป็นแรงบันดาลใจ
เริ่มได้ครับ
ตุปะสุตงเมนูโปรดประจำบ้านเลยค่ะส่วนวัตถุดิบที่ใช้ในการทำตุปะสุตงครั้งนี้จะต้องเน้นถึงวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
เป็นเคล็ดลับเราจะใส่น้ำตาลแว่นเป็นน้ำตาลโตนดที่ใส่ตัวขอบของน้ำตาลแว่นด้วย
ในบรรดาผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยทางน้องถือว่าเป็นรุ่นเยาว์สุดการสืบทอดเรื่องของตำรับตำราเทคนิคในการทำตุปะซูตงเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
เอกลักษณ์ของกะมัสยาปลาหมึกตัวใหญ่เป็นหมึกที่ตกเบ็ดเท่านั้น
คือเวทีแรกเลยตื่นเต้นมากไม่เคยลงที่ไหนเลย
นอกเหนือจากตัวรสชาติแล้วเนี่ยตัวสีสันสีของน้ำสีของตัวหมึกเป็นส่วนสำคัญที่มันดึงดูดใจของนักบริโภค
สุปะซูตงสามราชินีค่ะผู้หญิงที่ปกครองเมืองในสมัยก่อนเราเอาสมุนไพรในพื้นถิ่นมาทำเป็นสีใส่ในตัวของปลาหมึกค่ะ
แน่นอนเลยคือหมึกต้องสดเปลือกก็จะเอาออกตาก็จะเอาออกแล้วก็ฟันมันก็จะเอาออกเพื่อป้องกันความคาว
ก็คือวันนี้จะนอกน้ำแข็งมาเลยค่ะจะใช้กะทิคั้นสดๆจะไม่ใส่ตะไคร้หรือว่าใบเตยในตุปะสุตงเพื่อให้ต้องการชูรสชาติของปลาหมึก
เป็นอาหารประจำบ้านสืบทอดถึงลูกหลานจนปัจจุบัน
เหลือเวลาอีกห้านาทีสำหรับผู้ร่วมแข่งขันทุกท่าน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกคนเลยนะครับที่วันนี้ทำเสร็จภายในเวลา
ตื่นเต้นนิดหน่อยสู้ค่ะ
เราจะมีคะแนนรวมแต่ละท่านยี่สิบคะแนนนะครับ
น่าจะสู้ได้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
เกณฑ์ที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบสองเป็นเรื่องของรสชาติอย่างที่สามเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และสุดท้ายประกอบอาหารเสร็จทันเวลาหกสิบนาที
เป็นเมนู signature ของครอบครัวเลยคือลูกๆจะชอบมากและคนที่ส่งเข้าประกวดก็คือลูก
วันที่เรือคุณพ่อล่ม คุณพ่อไม่ได้ออกเรืออีกเลยค่ะทำให้คุณแม่ต้องผันตัวมาเป็นแม่ค้า ตอนเด็กๆที่กะมัสยาพอจะจำได้ก็คือตูปะซูตงเลยค่ะ ขายตามตลาดนัดนะคะหมดทุกรอบเลยค่ะ
สูตรที่ทำมาเนี่ยจะเน้นถึงความดั้งเดิมของต้นตำรับ แล้วก็จะไม่เน้นความหวานมากมาย
จากคุณยายและคุณแม่แล้วก็สู่หนูทำขายอยู่แล้วปกติค่ะ
สีม่วงก็จะมาจากสีดอกอัญชัน สีเหลืองก็จะมาจากขมิ้น สีเขียวที่มาจากใบเตยค่ะ ที่เป็น signature ในวันนี้จะโรยหน้าตุปะสุตงด้วยมะพร้าวอ่อนค่ะ แต่รับรองว่ารสชาติจะไม่กลบเกลื่อนตุปะสุตงสูตรเก่าแน่นอนค่ะ
ยายชอบทำอาหาร แล้วก็ชอบทำตูปะซูตง ก็ได้โดยเหมาะกับแม่นี่แหละค่ะ พอได้ลูกก็ทำให้ลูกกิน ลูกว่าแม่ทำตูปะซูตงอร่อย
เคล็ดลับก็สดสะอาด รสชาติก็หวานมันเค็มนิดนึง
ของอาชาดาจะมีส่วนผสมของน้ำตาลโตนดที่ชูรสชาติเป็นของพื้นบ้านบางปูเลยนะคะ
จะเป็นเมนูที่ว่าต้องทำเวลาแขกจากต่างถิ่นมาเยือนที่บ้าน
ผมมีโอกาสได้ไปถามทุกๆท่าน วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ ปลาหมึกก็จากทะเลในพื้นที่ อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ
ประกาศผลการแข่งขันสี่รายชื่อหลังจากนี้ให้ก้าวออกมาข้างหน้า สี่ท่านนี้รองชนะเลิศอันดับสามนั่นก็คือคุณ โนรฮายาตีครับผม รองชนะเลิศอันดับสองคุณอาชาดาครับผม สองทีมสุดท้ายหลังจากนี้ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ คุณอามิตะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณมัสยาอุมาติกุลครับ
เพื่อที่อยากให้พวกเราภูมิใจในอาหารท้องถิ่นบ้านเรา ภูมิใจในครัวบ้านเราที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์อาหารที่เป็นต้นตำรับตำนานอาหารท้องถิ่นบ้านเรานะครับจุดประสงค์ของมิตรไมตรีครั้งนี้อยากเป็นตัวกลางในการบอกเล่าเรื่องราวของอาหารท้องถิ่นบ้านเรา
Oh oh selatan rumah kita. Oh oh ปักใต้บ้านเรา Sungai bukit laut luar อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา Jangan ke mana Kelik selatan rumah kita.